สวัสดีครับผม Flug Channel นั่นเองนะครับเออ ผมกลับมาทำคลิปแล้วนะครับที่ผมห่างหายไปประมาณ สองถึงสาม เดือนเป็นเพราะ ผมขี้เกียจ <laughs> เออนะครับที่ผมกลับมาทำคลิปนี้ก็มันว่างอ่ะเออช่วงโควิดนะผมก็เลยกลับมาทำคลิปคลิปแรกที่ห่างหายไปนานก็คือ แกล้งมันนั่นเองครับเออ ผมจะแกล้งมันเหรอแกล้งยังไง ผมจะแกล้งพูดชื่อคนอื่น พูดชื่อที่มันไม่เคยได้ยินตอนนอนเออผมจะแกล้งละเมอพูดชื่อคนอื่นเนี่ย ดูว่ามันจะเป็นยังไง ทุกคนอยากเห็นแล้วใช่ปะล่ะเออเดี๋ยวเราไปรอดูกันนัด ถ้ามึงถ้าแฟนมึงพูดชื่อชื่อคนอื่นนะมึงโกรธปะ
โกรธดิ
เออเดี๋ยวทุกคนมารอดูกันว่า มันจะด่าผมไหมโอเคเดี๋ยวเจอกันนะทุกคน เฮ้ย อืม อืม น้อง น้องแพรว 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 มาพี่หน่อย เอา เดินมานี่เดินมานี่ เดินมานี่
ร้อน
เฮ้ย เดินมานี่หน่อย
ใครปิดพัดลม ฟุกปิดพัดลมเหรอ
หุบปาก อืม
ฟุก
เฮ้ยจะนอนจะนอน อย่ากวน
ฟุกปิดพัดลมเหรอ ฮะ อ่ะ
น้องเขียว
ร้อนอะ
เฮ้ย
มันเป็นบ้าอะไรเนี่ย เปิดไฟ
เอา เฮ้ยน้องมะนาว เดี๋ยวนี้ดิ
ฟุก
ถอด
ฟุก
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
ฟุก
อะไรอย่าแกล้งดีจะนอน เอ้าเฮ้ย
พูดอะไร
อะไร
พูดอะไร
พูดอะไร อย่าจะนอนเลยดิ
เป็นบ้าปะเนี่ยโอ๊ะ
อย่าเล่นอะไรดิ
แล้วเป็นบ้าอะไรปิดพัดลมประสาทหรือเปล่า ตบปืนมา
เอ้ย
ตบปืนมา ตบปืนมา
อะไร
เจ็บ
เออนอนนอน
ข้างหลัง
อย่ามา อย่ามาใช้อย่ามาใช้ ให้เพื่อนเล่น ไปนอนดีๆ
เจ้าเข้ามาเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เป็นบ้าปะล่ะ เป็นบ้าปะ เป็นบ้า เป็นบ้าปะ
เธอเป็นบ้า
เป็นบ้าเลยล่ะ เธอหรือเปล่าเป็นบ้า
ดูเวลาเวลาด้วย
ใช่เหรอ ใช่ปะเนี่ย เป็นไงครับท่านผู้ชมเออ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมมานะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปรอดูว่าเนี่ย มันจะเป็นไงต่อโอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะกด subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันไอ้หนู